ครับตื่นแล้วครับ ตอนเช้าครับ บรรยากาศหนาว นี่มีอีกคนนะครับ สองชายแล้วครับ มาอยู่ด้วย <laughs> นี่ครับ อีกคนนะครับ อยู่ด้วยกันครับ นอนด้วยกันไม่เหงาแล้วครับผมนะ นอนด้วยกันไม่เหงาแล้ว ทีนี้ นอนเฝ้านี่แล้วครับ นอนเฝ้าวัวครับนะฮะ นอนเฝ้าวัว เดี๋ยวนอนไปอีกไม่นานแล้วครับ ตัวนี้แล้วครับ นี่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ออกลูก จะได้กินน้องวัวแล้วครับ ตัวนี้ก็ต่อไปครับ ลำดับต่อไปนะฮะ ตัวนี้ผมเอามาเพิ่งเอามาได้2 เดือนนะครับ เพิ่งเอามาได้2 เดือน ตอนนั้นมันผอมๆครับ เอามาผมนึกว่ามันจะไม่อ้วนขนาดนี้ แต่ทีนี้เริ่มอ้วนแล้วครับ ฟางก็กินเก่งนะครับ อ้วนดีครับตัวนี้ ตัวนี้ก็เล็กสุดครับ เล็กลองนะครับเล็กลอง อีก2ตัวซุกซนครับเนี่ย เล่นครับ ชอบเล่นชอบหยอกกับผม นี่ฟางมันหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาฟางให้วัวต่อ ตัวเล็ก ซนที่สุดนะครับนี่ ชอบหยอกนะครับ หันหลังใส่ไม่ได้ตัวนี้เนี่ย เห็นกล้องก็อยากเล่นกับกล้อง นี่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 เห็นไหม ไม่ได้เลย บางวันนอนกอดกันครับกับผมนี่ เวลาไปกลางทุ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ย สน เนี่ยอย่ายังไม่หยอกตอนนี้คุยกับ FC ก่อนอย่าเพิ่งหยอกกัน นี่ ถ้าไม่ระวังนี่เจ็บนะครับนี่ คือต้องไอ้คอยดู อยากจะหยอกอย่างเดียวแล้วครับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งคุย FC ก่อน นี่ บางวันมาก็เดินหอมแก้มผมนะครับนี่ มาเดินหอมแก้มใช่ เวลานั่งนี่ เลียแล้ว เดี๋ยว นี่หวัดดี FC นี่หวัดดี FC เดี๋ยวอย่าพึ่งยอก อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งหยอก ไม่ใช่เวลาหยอก คุยกับ FC หวัดดี FC ตอนเช้า เดี๋ยวจะเอาฟางไปให้ตัวเล็กก่อน นี่ครับ ชอบคุยกับ FC ครับนี่3 เดือนแล้วครับนี่ฮะ3 เดือนแล้ว ตัวเล็กนี่ครับ เมื่อคืนนี้ไป กินเนื้อย่างครับ กินเนื้อย่างด้วยกัน3 คน ก็เลยไม่ได้เอาฟางให้ เอาให้ตอนเช้าครับ ก็เลยกินเก่งแล้ว <coughs> นี่ มาอยู่ด้วยกัน3 คนครับ แต่ว่าไม่มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำยังไม่มีเลย เดี๋ยวผมเริ่มทำแล้วครับนี่ฮะ นี่ จะก่อแล้วครับ แต่ว่าวางท่อไว้แล้ว ฝาปิดก็ยังไม่มี เดี๋ยว <coughs> จะเทแล้วครับ เทฝาปิดไว้แล้วครับ แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวจะทำห้องน้ำนะครับนี่ สำหรับน้ำ จะ เอาขึ้นมาใช้นะครับ น้ำอาบ น้ำใช้ก็นู่นเลยครับนี่ ตรงนู้นนะครับ จะเป็นห้วยทรายครับ จะมีเครื่องสูบขึ้นมา ใช้ครับ อยู่คอกวัวครับ สำหรับห้องนอนก็ พอได้แล้วครับ ด้านใน ตรงนี้ <coughs> แต่ว่าจะทำห้องน้ำแล้วครับนี่ เอา พอแค่ใช้ได้นะครับ พอแค่ใช้ได้ จะได้เลี้ยงวัวตรงนี้นะครับ เก็บฟางไว้แล้วนะครับ แต่ถ้าฝนตกนะครับ ฝนตกหญ้าขึ้นผมก็ จะเอาไปอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ตรงนั้นมันจะสบายหน่อย เลี้ยงไม่ยาก เพราะว่ามันจะมีรั้วลวดหนามนะครับ ล้อมไว้หมดแล้ว เหลืออีกนิดนึง มีรั้วลวดหนาม ถ้าฝนตกหญ้าขึ้น ผมก็จะเอาไปตรงนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ ผมก็เลี้ยงแถวกลางทุ่งนะครับ กลางทุ่งนานะครับ ตรงที่มี ห้วยเล็กห้วยน้อยนะครับ มันจะพอมีหญ้าขึ้น ส่วนกลางวันนะครับ ผมก็ ไปหล่อท่อหล่อเสาแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ให้แม่แบม ช่วงนี้ให้แม่แบมไปเลี้ยงก่อนนะครับ ก็เปลี่ยน แม่แบม เทท่อเทเสาประมาณเกือบครึ่งวัน <coughs> โทษนะครับ อยากจะไอ เวลาพูดนี่มันจะไอครับ <coughs> กลางวันก็ให้แม่แบม ดูแลครับ เลี้ยงวัวครับ ส่วนผมเข้าไปเทท่อก่อนนะครับ วันนี้ เมื่อคืนนี้ก็ ไปกินเนื้อย่างไม่ค่อยตอบนะครับ ไม่ค่อยตอบไม่ พูด ไม่ค่อยได้พูด เพราะว่าผมไอ ถ้าพูดออกมาแล้วมันจะเกิด อาการอยากไอนะ ผมก็เลยไม่พูด กินเนื้อย่างแล้วก็คุยได้แค่นิดหน่อยนะครับ <coughs> ยังมีอาการอยู่ครับนี่ แต่ว่าไม่ถึงกับว่าหนักนะครับ แค่พูดไปแล้วก็มันเกิดอาการอยากไอนะครับ เป็นเพราะว่า เมื่อก่อนผมไปกิน เนื้อนะครับ กินเนื้อแล้วมันมีกระดูกแล้วก็ไปติดอยู่ที่คอนี่นะครับ ติดอยู่ที่คอ มันผ่านมา ประมาณ 20 กว่าปีแล้ว ประมาณ 25 ปีอะ ครับ มันติดอยู่ที่คอ ตอนนั้นผมก็ปล่อยให้มันติดไปเลยนะครับ เพราะว่าให้มันมีอาการแล้วค่อย เอาออก ทีนี้มันยังอยู่ในคอเนี่ยนะครับ เวลาพูดมันถึง มีอะไรพูดยากหน่อยอะ ครับ พูดยากหน่อย เพราะว่ามันมีกระดูกติดที่คอ ผมก็ปล่อยให้มันติดไปเลย ครับ ไม่ได้ไปรักษาไม่ได้ไปอะไร แต่ว่า ไม่มีอาการเจ็บไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเวลาพูดมันจะ เหมือนกับพูดลำบากหน่อยนะครับ ครับ นี่ เอาเป็นว่า คลิปนี้ขอลงคลิปแค่นี้นะครับ ครับ เอาแบบง่ายๆ นี่ฮะ อยู่กับเพื่อน มีเพื่อนแล้ว มาอยู่ด้วยกันครับ นั่นกำลังต้มกาแฟ เดี๋ยวจะจิบกาแฟแล้วครับ คนก่อกองไฟนะครับเนี่ย ครับ สวัสดีครับ ครับ หายอยากไอแล้วผมจะทำคลิปให้ใหม่มาคุยกับ FC นะครับ ครับ สวัสดีครับ